นะครับ สินค้านะครับว่าช่างกำลังทำอยู่นะครับอันนี้แช่น้ำยาเพิ่งเอาขึ้นมาครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะก็คือแช่น้ำยาแล้วก็จะใช้กระดาษทรายขัด ก็เอามาประกอบนะครับ อันนี้จะอยู่สี่มิลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีกระต่ายนะครับสวัสดี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้คนขายสุ่มนะเล็กๆน้อยๆนะครับปีใหม่ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ขอให้ พ้นภัยนะครับ พ้นจากสิ่งร้ายๆนะครับที่จะเข้ามาทำให้สุขภาพของเราไม่ดีในปีนี้นะครับ ก็ ใครยังดิ้นรนนะครับก็ดิ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็เป็นวันของเรานะครับ ก็เหมือนผมเนี่ย นั่งอยู่ดีๆยังได้มาใส่แว่น เนาะใครไม่รู้รู้ ใครก็ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ อ่าไม่ใช่แว่นสายตา นะ <coughs> ครับมันคือแว่นกันแสงนะครับ เพราะว่าผมทำงานผมไม่เคยล้างตานะครับแล้วก็ มันโดนแสงเยอะแล้วก็โดนฝุ่นด้วยนะครับมันก็เกิดอาการ แสบตานะครับปวดตา ก็ล้างตาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ป้องกันไว้นะครับ กัน ไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถ้าแก้แล้วมันแก้ยากเนาะ ก็วันนี้ก็มา ตามนะครับ กรงนกนะครับของ ค้าที่สั่งมาที่โคราชนะครับ ก็เป็น ทรงกองไม้แดงนะครับ เป็นหัวมนนะครับ ตอนแรกมันมันมันก็จะ ไหวมาพอดีผมก็เลยขึ้นขึ้นลายให้วันนี้ นะครับตอนแรกว่าจะขึ้นมอลลูนก่อนมอลลูนก็เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอประกอบอย่างเดียวนะครับ ก็ไหวมาพอดีก็จะได้ขึ้น ส่งไม้แดงนี้ก่อนนะครับ ก็สิบเจ็ดนิ้วนะครับใหญ่มาก ตัวนี้จะใหญ่ปกติเพราะว่าตัวที่แรกผม เด็กมันเอา ตะขอเขี้ยวมันไปเล่นนะ ตัววัดมันก็ผมก็ทำเสร็จผมไม่ได้ดึง ไม่ได้วัดว่ามันสิบเจ็ดนิ้วไหมเนาะ กระด้งนี่จะน่าจะชิดขอบนี้พอดีเนาะ จะชนขอบนี้พอดี ก็สั่งเขาทำมานะครับผมไม่ได้ทำเองเนาะมันมันมัน ก็เลย ก็ มันก็สวยดีนะครับก็แข็งแรงดี แต่ถือว่า คะแนนเต็มสิบผมให้แปดนะครับที่ สั่งกระด้งมานะครับ อันนี้สิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบเจ็ดนิ้วนะครับ สิบเจ็ดนิ้วนี่เผื่อนะครับ สิบเจ็ดนิ้วนี่ผมจะทำเผื่อตรงที่ ไม่ใช่ขอบนอกนะ ผมจะ ให้มันตรงกับ ตรงกลางตรงกลางไว้พอดีนะครับไม่ใช่ขอบนะ ครับถ้าขอบมันไม่ใช่สิบเจ็ดนิ้วหรอก <laughs> เขาตามหาตะขอไม่เจอเนาะ เออก็เลยสิบเจ็ดนิ้วไปสัก หุนหนึ่งนะครับสิบเจ็ดนิ้วหนึ่งหุนประมาณนั้นนะครับก็ใหญ่นะครับเจ็ดสิบสองซี่นะครับ ผมจะไม่ทำให้สูงมากนะครับเพราะว่ามันต้องต่อหัวมนไปอีกนะครับ ถ้าต่อขึ้นไปอีกมันก็จะขึ้นไปอีกประมาณสิบเซนสิบห้าเซน ประมาณนี้นะครับ มันจะสูงเกินนะครับ ก็ความสูงมันก็จะอยู่สี่สิบห้าเซนครับ ผมจะทำอยู่แค่สี่สิบห้าเซน สี่สิบห้าเซนนี้มันจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหกเซนจะอยู่ประมาณ สิบแปด สิบเก้านิ้วนี่แหละเนาะ ก็รวมกับพื้นมันนะครับพื้นตรงนี้รวมกับตรงนี้พื้น ยกขึ้นไปมันก็ สิบแปด สิบเก้านิ้วนะครับถ้ายี่สิบนิ้วมันมันมัน มันสูงเกินนะครับ ผมก็เลยเอาแค่นี้พอนะครับนี่ครับ สิบเก้านิ้ว ผมว่ามันก็สูงอยู่นะครับแค่นี้ก็สูงแล้วนะครับ เพราะว่ากล่องกล่องผมมันมัน ไปรษณีย์เขาบอก อย่าให้เกินยี่สิบนิ้วนะครับ <laughs> พอไปรษณีย์แถวบ้านเขารับแค่นี้นะครับ รับไม่เกินความสูงไม่เกินยี่สิบ นะครับ ไม่เกินสิบเก้านะครับความกว้างก็ไม่เกิน ยี่สิบเหมือนกันนะครับ เพราะค่าส่งมันแพงนะครับ ถ้าเกินนั่นก็คือค่าส่งว่าสามร้อยนะครับ แพง <laughs> ค่ากล่องอีก ก็ห้าร้อยพอดี ก่อนนี้เอามาดูนะครับผมใส่ลายเรียบร้อยเนาะ <coughs> หลังจากที่ผมทำตามคิวตัวนี้เสร็จนะครับประมาณห้าใบ เสร็จห้าใบนี้ผมก็จะทำให้กับน้องท็อปนะครับผมจะไม่ได้รับอีกนะครับ ให้น้องท็อปจะทำให้อีกนะครับทำ ประมาณสิ้นเดือนนะครับก็จะได้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเสร็จ หมด นะครับก็จะทำให้น้องท็อปต่อผมก็จะทำสุ่มต่อนะครับ พอรู้ร่างกายรู้สึกไม่ไหวแล้วนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นประดู่ นะครับ ประดู่นี้นะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ผมชอบนะครับก็คือประดู่ มันจะคล้ายๆกับประดู่ลายเสือนะครับ ที่แบบลายมันจะมีเส้นๆตัดตัดตัดมาตัวนี้แต่ มันต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ มันจะเส้นตัดเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นน้ำเนาะ ตรงนี้นะครับและลายลายลายของไม้มันก็จะ คล้ายๆกับนี่ครับ แล้วมันจะไม่ออกแดงนะมันจะออก แดงอมเหลือง และมันนวลตาดีสวยมากนะครับผมชอบมาก ผมเก็บไว้ สามสี่ แผ่น เพื่อจะไปทำโต๊ะนะครับ ทำโต๊ะทำอะไรนะครับลายจะสวย ทำโต๊ะสวยนะครับ ประตูเหลืองประตูเลือดนี่แหละเนาะ ถ้าเลือกตามภาษาชาวบ้านนะภาษาชาวบ้านเขาก็เป็นประดู นา หรือเปล่า เฮ้ยประดูป่านะครับ ประดูป่านี่เขาจะชอบก็คือ แถวบ้านจะเรียกแมงมะลีอะไรนั่นนะ ที่มันมี เขี้ยวหนวดๆเหมือนกับ ไอ้นั่นน่ะมันชอบเข้าไป กัดกินนะครับไปกินไม้ประดู่ ถ้าแมงเยอะๆนะครับใช่ครับ แมงแมงชอบชอบไปกินนะครับ เพราะว่ามันหาต้นที่สมบูรณ์ยากนะครับ พอดีผมไปเจอพอดีครับ มันก็มีกินกินนิดๆหน่อยๆแต่กินยังไม่ลึกนะครับ ผมไปเจอผมก็เลย โอเค ถือว่าโอกาสดี <laughs> แป้นนี้จะอยู่ผมจะไม่ทำใหญ่มากนะครับ คือเราลดน้ำหนัก คือไม้ประดู่แข็งแรงอยู่แล้วเนาะสิบห้าเซนนะครับหรือว่าหกนิ้วครับ ตอนนี้นะครับจะไม่ทำเจ็ดนิ้วแปดนิ้วมันใหญ่เกินนะครับเพราะว่าผมจะไปเสริมตัวที่ ผมจะเสริมลายเอานะครับเพื่อกันแดดใช่ไหม ทำหลังคาให้เขานะครับ ก็จะ มา ให้ติดตามแนะนำนะครับ สินค้านะครับว่าช่างกำลังทำอยู่นะครับอันนี้แช่น้ำยาเพิ่งเอาขึ้นมาครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะก็คือแช่น้ำยาแล้วก็จะใช้กระดาษทรายขัด ก็เอามาประกอบนะครับ อันนี้จะอยู่สี่มิลนะครับ สี่ถึงสี่มิลกว่าๆนะ นี่นะครับ จะใช้ซี่ใหญ่ นะครับ สี่มิลกว่าๆนะครับสี่มิลกว่าๆถ้าสามมิลสามมิลนี่ก็คือซี่มันนะครับ เพราะว่า <coughs> ถ้าสั่งรอบหน้าผมจะถ้าสี่มิลราคามันจะสูงนะมัดมัดหนึ่งก็ตกไปสี่ห้าร้อยเหมือนกันนะ ประมาณสี่ร้อยนะ สามสี่ร้อยถ้าสี่มิลตัวนี้มันสามมิลนะครับ มัดหนึ่งก็ไม่พอนะครับ แล้วมันต้องใส่ตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะครับ <laughs> ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสิบเส้นนะครับมัดหนึ่ง ต่อใบ นะครับ ถ้าใส่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าใส่แป้นมันด้วยมันก็จะอยู่ ประมาณ มัดหนึ่งพอดีนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้รอติดตามนะครับถ้าเสร็จยังไงผมก็จะไปถ่าย ตอนวันให้ดูนะครับมาทักทายสวัสดีปีใหม่เฉยๆนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับนอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ